มารอบที่สองครับ ว่างจะไปครับ ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ สบายดีนะเฮียสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอานะครับ <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมนะครับ รู้กันรู้กัน สวัสดีนะกร นะครับปลาเก๋าปลาเก๋า ออกช่วงเย็นนะครับเข้าพรุ่งนี้เย็น หรือผลงานจะออกมาเป็นแบบไหน นะครับรอชมรอชม มาจากดอยนู่นครับดอยนู่นบนดอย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 มาจาก สวัสดีนะก้า ออกต่อเลยครับ ครับเข้าแล้วออกต่อเลยครับ อย่าลากนะครับเดี๋ยวมันจะติดหิน เอามาดูมาดูปลาเก๋าอ่ะ ไอ้รุ่นนี้เขาบอกยังไม่มีเมียครับผมไม่เชื่อหรอกผมเถียง อ่า เอาเจ้าเอา ตายตายงั้นนี่ตายแท้ๆเจ้า <laughs> เอาเอามานี่มานี่มานี่ เอามานี่โทรศัพท์ผมไปไม่ได้ เอามานี่มานี่เอาปลามา <laughs> เอาปลาเก๋าปลาเก๋าอ่ะ เอาปลาเก๋าครับ นะครับไหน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 เอาตัวนี้มาเออมามามา เออมามาเอาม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 าเทียบกันเทียบกันยื่นมายื่นมา โทรศัพท์ผมไปไม่ได้ เออ นะครับปลาเก๋านะครับมาแล้วครับนะครับปลาเก๋าปลาเก๋า นะครับ อ่า นะครับโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวยอดสรุปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ชมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วเบ็ดมาทำไมทำไมไม่เอามาแต่ปลา อ่ะ
เอามานะ
เออผมก็ลืมไปยื่นเบ็ดมาให้ผมก็มาเอาปลาแต่ปลามาเลย แย่แย่นะเขาเล่นนะครับ อ่ะ เอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปเลย ครับ คิดถึงครับสายขอบคุณครับ อ่ะ นะครับปลาเก๋านะครับตอนนี้ปลาเก๋าเข้านะครับ สี่วันซ้อนแล้วครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปที่ห้า นี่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  ครับ สายสวยครับ ทำให้ทันนะครับทำให้ทัน ตายตายงานนี้ตาย ทำไม่ทันครับทำไม่ทันนะครับเดี๋ยวผม ทีมงานหนำใหญ่ครับผม <laughs> ไอ้วันนั้นผมก็ลืมดูไปเออว่าใหญ่แค่ไหนก็ลืมขอดูไปเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวผมขอดู <laughs> ทีมงานหนำใหญ่ <laughs> โอเคครับอ่ะนี่แหละครับปลาที่เราต้องการนะครับ อยากไปแล้วครับผมรอครับรอรอ แต่น้องการขับรถเป็นหรือยังครับ <laughs> อ่า เอาอ่ะเปิดเปิดห้องเดี๋ยวผมจะโยนปลา อ่า นะเปิดห้องให้ผมหน่อย แย้มแย้มเลยครับเออออกครึ่งหนึ่งโอเค โอ้ยไปแล้ว นะบอกแล้วมามันดูอ่ะ ปลาเก๋าครับ นะครับ โอ้ยผมอยากเอากล้องไปให้พอดีผมอ่าไว้มัดติดกระจกมันไปไม่ได้ แถว ปลาเก๋า ทำไม่ทันครับจากนี้ไปหาเย็นนะถ้ากินอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะน้ำมันจะเบา เมื่อวานก็ได้ช่วงเย็น ครับ ปล่อยปลาอีกแล้ว ยังไม่ปล่อยครับยังไม่ปล่อย ปล่อยลงห้องครับปล่อยลงห้อง <laughs> รู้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  ครับ นะครับมีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันครับเพื่อนผมติด ติดสลิดหิน ติดติดใจสลิดหินโอ้ยสลิดหินอีกแล้วผมไม่ชอบเลย นะครับ ผมยังไม่ได้ตกครับเพราะว่าต้องคอยขับ ขับเคลื่อน ที่มันบังคับ เนี่ยได้ยังข้างหลังเจอตัวยัง อยู่ข้างหลังนะครับ
ได้ไปสี่ตัวแล้ว
ฮะ ได้กี่ตัวแล้ว เนี่ยเอาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่รู้ออกได้ว่าไม่รู้นะ เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตนะครับกล้องมันจะดิ้นนิดนึง เออ มันติดแต่มันออกยาก อืม นะครับ สัญญาณชัดไหมครับ ขออนุญาตหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ เพิ่งจะเอากล้องออกมาได้นะครับนี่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  ปลาเก๋าปลาเก๋า อืม อยากเห็นครับอยากเห็น โควิดเริ่มซา เดี๋ยวไปตกปลาเหลืองครับผมยินดีครับ ครับผมขอบคุณครับผมนะครับมาไม่ได้แล้วก็รอรับชมคลิปนะครับก็มาได้ก็ ช่วงที่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับอันไหนที่ข้ามต่างจังหวัดไม่ได้ก็ยังมาไม่ได้เนาะ ครับสถานการณ์ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มคลี่คลายดีแล้วครับ อืม อืม ให้ไวให้ไว ไวเหมือนกินเหล้าหน่อยสิ
อืมไม่กินเหล้าครับผมผมไม่กินเหล้า
<laughs> น้าบอกไม่กินเหล้าครับชอบกินนมมากกว่า
กินเหล้ามาสองสามปีแล้ว
อ่าก่อนหน้านี้กินอยู่
ครับ
แล้วเลิกเลิกเหล้าแล้วมากินอะไร
กินนม
กินนมไหมก็เหมือนผมมาดิ
ใช่
เออ อร่อยนะ
อา
รู้งี้กินตั้งนานแล้วนะ
ใช่
นม <laughs> เฮ้ยทำไมต้องหัวเราะด้วย ฮะ อะไรนะ ฮะ เลิกเลิกยัง
ครับ
เลิกก็ยัง
เลิกกิน
เลิกกินอะไร
ยัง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 
ยังไม่เลิกใช่ไหม โอ้โห เหมือนผมเลยผมเลิกเลิกเมื่อไหร่แม่งตายเมื่อนั้นแหละ <laughs> โอ้ นะครับดูคนบ้านะครับบ้าบอคอแตก เราอยากให้นะครับ เอฟ ซี ที่มาชมสนุกสนุกนะครับเออมาตกกับปลากับคนบ้าก็อย่างนี้แหละอืม ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ ไม่ต้องกลัวผมผมฉีดยาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทำไมฉีดทำไมฉีดยาจะขนาดไหนวะเนี่ย คงจำกันได้นะครับนะครับเด็กดอยครับมาแล้วครับ นะครับ เด็กดอยครับนี่แหละที่เขาได้ปลาใหญ่ๆไปเยอะๆที่ก่อนๆนะครับ เขาบอกคนเก่งเขาไม่กลัวแต่มาแบบอ่ามวยวัดเนาะครับว่าเขาเรียกว่าเรียกมวยมวยวัดป่ะ เขามากระดวงครับโอ้เขารอบไปเยอะ เดี๋ยวคืนนี้จะเป็นแบบไหนไม่รู้เลยเนี่ย ทางมาเที่ยวครับผมนะครับโควิดซาเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ บางพื้นที่เขาก็ปล่อยแล้วครับ นะครับ ผมก็อยากไลฟ์สดให้หลายๆท่านชมเหมือนกันแหละนะครับ ครับก็เพิ่งจะออกได้เหมือนกันนะครับ พอได้อยู่ครับได้มากเปล่าครับอาจารย์พอได้กินครับสนุกสนานกันครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ ให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเฮียโสพลสวัสดีครับ ฝากถึงอาซอด้วยนะครับคิดถึงอดใจรอนะครับโควิดซาเดี๋ยวเจอกัน นะครับ ครับเฉพาะที่พื้นที่ สีเหลืองที่จะปลดปล่อยสีเขียวก็มาได้ครับ ครับกับบรรยากาศ อ่า มองเห็นไหม นะครับใส่แมสนะครับใส่แมสนะครับไม่ใช่คนป่วยนะครับ <laughs> พูดมากน้ำลายกระเด็น
นี่คือนี่คือจุด
<laughs> เออนี่คือ นี่แหละครับหลักหลักการที่เขาใส่แมสกันนะครับไม่ใช่หรอกผมพูดมากนะครับ <laughs>
การน้ำลายกระเด็น
เออเออ เออการน้ำลายกระเด็นครับสวัสดีครับแต่คิดสวัสดีครับ นะครับ สวัสดีครับ นะครับ มีโอกาสว่างๆมาเที่ยวสนุกด้วยกันครับ อีอย่าเหวี่ยงมาทางผมดิ ผมบอกก่อนนะผมเก็บเดี๋ยวนี้ผมสู้คนแล้วนะขอบอก <laughs> ก็บ้าๆบอๆอย่างนี้แหละครับนะเขาคือเล่นกันแบบนี้เลยเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับอย่าไปกลัว อย่าไปซีเรียสนะครับนะรักเหมือนพี่เหมือนน้องเนี่ยเล่นกันแบบนี้แหละ นะครับไม่ต้องกลัวครับฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกสัมผัสได้นะครับ
ล้างแอลกอฮอล์ทั้งข้างนอกข้างในแล้ว
<laughs> แอลกอฮอล์ล้างแล้วอ่ะยาเหลืองก็ทาแล้วยาก็ฉีดเรียบร้อยแล้วบาดทะยักไม่ต้องกลัว
ใช่
สัมผัสได้นะ
ใช่
อ่า นะครับ สนุกสนาน บรรยากาศ เป็นปลาเก๋าครับนี่ลงห้องไป นะครับ ลงห้องลงห้อง ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะนะครับ โอ้ตัวใหญ่แท้ อ่ะ ตัวใหญ่แท้ มาปล่อยปล่อยปล่อยท่านให้ท่าน ผู้ชมเห็นหน่อย ปล่อยปล่อยปล่อยเด้อปล่อยเดี๋ยวเฮาสิปล่อยครับ อืม อากาศดีครับคลื่นลมไม่มีครับ ตัวเล็กกินบ่ได้ครับมันตายเบี้ยครับ อืม ปล่อยโอเค นะครับบรรยากาศนะครับยามเย็นๆครับผม นะครับ เอาขึ้นมาขึ้นมา อยู่ไม่อยู่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
อยู่
ไปแล้ว
อยู่อยู่ สามโลได้ป่ะ น้ำมันแรงไงตอนนี้ เดี๋ยววิ่งไปอีกพักหนึ่ง ไปปล่อย
โอ้
แก้วแก้วมาฝั่งนี้ดิกล้องอยู่ฝั่งนี้เอาไปทำไมทางนู้นท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนี้ มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่นี่ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำแน่ เออ ระวังมันมีพิษเด้อตัวลายๆอ่ะ
ปล่อยมั้งไม่ต้องกินมั้งนี่
<laughs> มันมีพิษด้วยตัวลายๆเนี่ย มันมีวิธีแก้อยู่ อืม ต้มน้ำอะไรนะ ต้มน้ำให้เดือด ไงไหม
ใส่ข่าตะไคร้
อ่า
นั่นแหละวิธีแก้
อ่า ยิ่งสีเข้มเท่าไหร่ก็ยิ่งใส่เข้าไปอีกนะ
ครับ
อ่า <laughs> ผมเมาแดดครับ โอ้ก็อยากนะครับ แล้วเปิดกล้องไว้ไม่คุยก็ไม่สนุกอีกเออ ผมไม่ได้เมาครับผมไม่ได้กินเบียร์ผมกินแต่นม อืม นะครับ ถ้าไม่ฮาก็ไม่ขำก็ไม่ใช่หมอชิตคนมักม่วนแล้วครับ ฝากติดตามทั้งเพจทั้งช่อง YouTube นั่นเด้อพี่น้องเด้อหมอชิตคนมักม่วน แล้วก็อีกช่องทางนึงก็ นะครับหมอชิตพาทั่วนะครับที่ฝากติดตามน้ำใน นะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับบ้าๆบอๆแบบนี้แหละฮะ สาระไม่ค่อยจะมีครับเราเน้นเอาแบบบ้าๆบอๆอย่างนี้เนาะ ฮะเนาะ ใครมาก็บ้ากับผมแหละ <laughs>
เน้นฮาเน้นฮา
เน้นฮา
ถ้าซีเรียสก็
นะครับ ไม่หาก็ไปหาหมอนุ่น
ใช่
อืม
เออเดี๋ยวนี้ไปอภัยไอ้โรงพยาบาลอภัยภูเบศรก็ฮาแล้ว
ฮะ
โรงพยาบาลอภัย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พยาโรงพยาบาลเขาก็ไม่อยากให้เข้าแล้วอืมเขากลัวโควิดเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออเราก็ไม่อยากเข้าเหมือนกัน
ต่างคนต่างไม่อยากเข้าอ่ะ
เออไม่มีใครอยากเข้าหรอก อืม ไปย่ามนี่กลับย่ามไหนนี่ มืออื่นย่ามแรงเพื่อนนี่แหละกะเข่าประมาณนี่แหละ มือไหนสิมาหาเดี๋ยวสิพามาตกปลาหาปลาทอด บอกเด้อเกินเกินมาบอกเด้อ เดี๋ยวรออยู่ที่เดิมนะเพื่อนรัก คิดถึงเหมือนเดิม พาคุณสร้างมานำเด้อคุณสร้างอ่ะ สวัสดีครับนานาโอ้ยวันนี้ทำไมมาสายยัง ไอ้นคร เอ้ยไม่ใช่เว้ย นคมเออโอ้จำถูกจำผิด ลูกน้อง ผม ลูบหลังตั้งแต่ลงเรือ
รอเนี่ยพูด
<laughs> นี่มันเป็นอะไร คุณสร้างเสียไปใส่เฮ้ยเขามาเม้นอยู่เขามาเม้นเราอยู่ อ่า คุณสร้างเขามาเม้นอยู่เขาบอกคิดฮอดหลายๆเด้อเพื่อนเขาบอกเออ อยาก อืม เขาบอกตอนนี้เขาติดสัตว์อยู่เพื่อน เออเขาบอกว่าให้ให้ทำตัวให้พร้อมก่อนเขาถึงจะมาเขาวางสั่นล่ะ ช่วงนี้เขาติดสัตว์อยู่เขาว่าจะเนี่ย อืม อันตรายนะติดสัตว์เนี่ย เนาะ ติดแล้วไม่เลิกนี่ตายเลยนะ มันคืออะไรฮะ ฮะ ให้ว่าติดสัตว์มันคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ถามหน่อยสิคนมีประสบการณ์ ฮะ
ผมด้อยประสบการณ์ไม่รู้อะไร
อืม <laughs> น่าใจ <laughs> น้าชายเขานอนไม่เพียงพอมั้ง เออโดนรูปหลังอ่ะ ปลาเก่าเข้าครับ นะครับได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ครับ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อะไรวะ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
อะไรอ่ะ
โอ้ยยกขึ้นมาเสียอีกที่เบรกอ่ะ
น่าจะติดอะไรสักอย่าง
อ้อมอ้อมไปนู่นอ้อมหัวเรืออ้อมแทงไปหัวเรือนู่นอ้อมไปนู่น อ้อมไปหัวเรือนู่น
ติดหินหรือเปล่า
ไหนไหนไหน ล็อกอีกดิไหนไหนผมจับดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้หมุนอันนี้นะ
น่าจะติดอะไรสักอย่าง
เอออ๋ออ๋อดูดูดู
พูดเหรอน่าจะ
ดูดูดู หลุดป่ะ
น่าจะติดก้อนหินนะ
เฮ้ยป้า
หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดมาแล้วนะ
ไหน
นั่นน่ะมันหลุดออกมาแล้วนะ
เออหลุดแล้ว
เออไปแล้ว
น่าจะติดร่องหิน
ฮะ
ติดร่องหินเปล่า
มาหลุดไปแล้วมั้งอ่ะ
หลุดแล้ว
ใช่ป่ะ
ครับ
เออ หลุดไปแล้ว เรียบร้อยขาดปะ ไม่ขาดนี่
ครับ ไม่รู้อะไร
หลุดเบ็ดลาปะล่ะ
ปลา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 
มันหลุดแล้วน่ะ
ปลาตัวใหญ่
ปลาเหรอ
นี่ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรครับ ฮะ อะไร หลุดแล้ว ไม่รู้วิ่ง ไม่เป็นไรหรอกมันน้ำมันเดินอยู่ มันยังไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวผมหยุด นี่ก่อน ตัวใหญ่ๆนะ ดูเฮียเขาตกครับนี่ เย็นเดี๋ยวเย็นนี้เขาก็ก็นะครับนี่แหละครับคราวที่แล้วก็เฮียนี่แหละเขาได้ตัวใหญ่ๆ action เขาไม่ต้องพูดถึง เฮียไปไหนอะ ไปไหนแล้วไปแล้ว เรียบร้อยนะฉวยขาดไปแล้วนะเหรอ น่าน่า สายนั่นน่ะ เออ เออมาตกปลาขาดท่านให้ท่านผู้ชมดูนี่นะอุตส่าห์กำลังจะ โม้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค่อย นะ นะครับอันนี้มันเป็นนะครับคร่าวๆเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ให้ชมครับ เราชมครับเราชมนะครับ สวัสดีหลายๆท่านนะครับเด้อที่เข้ามานะครับ